สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะกิกกี้ก็มาอัปเดตแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ว่ากวักมรกตด่างที่เพื่อนๆสนใจตามหา แล้วก็อยากจะแบ่งปันจากที่บ้านกิกกี้ตอนนี้กิกกี้ก็จะเก็บรวบรวมแล้วก็เช็คต้นที่เพื่อนสั่งนะคะ ก็จะส่งให้ในวันเสาร์สำหรับต้นที่พร้อมจะส่ง แต่สำหรับต้นที่จองไว้นะคะ ก็จะรอประมาณสิ้นเดือนที่จะส่งให้ค่ะ และนี่ก็เป็นต้นแม่นะคะที่จะมาถ่ายภาพให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ วันนี้ก็รีวิวภาพทั่วๆไปนะคะทุกคนเพราะว่ากิกกี้ก็ไม่ได้แบบโฟกัสในบางจุด เพราะว่าวันนี้นะคะค่อนข้างที่จะถ่ายภาพในช่วงเวลาดึกค่ะ ช่วงนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มนะคะ ทุกคนกลับมาจากที่ทำงานวันนี้กิกกี้ได้ออกไปทำงานนอกพื้นที่นะคะ ทุกคน กลับบ้านก็อาจจะดึกหน่อยนะคะ พอกลับมาถึงก็รีบมารดน้ำต้นไม้ แล้วก็มาเช็คกวักมรกตด่างที่เพื่อนๆของเราสนใจนะคะ ก็อาจจะตอบคอมเมนต์ไม่ได้ทุกคนในเย็นนี้คืนนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนสั่งจองจำนวนมากเนี่ย กิกกี้ก็อ่านคอมเมนต์แล้วก็อ่านข้อความก็พยายามมองหานะคะ แล้วก็เดินสำรวจดูว่าต้นไหนที่จะส่งให้เพื่อนตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะทุกคน กลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มที่ เราใช้การ แยกนะคะ เร่งต้นใหม่ด้วยการเฉือนบริเวณโคนต้นเป็นการเร่งต้นใหม่แบบนี้นะคะ ต้นนี้อายุประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะทุกคน ส่วนต้นนี้ก็ประมาณ 1 เดือนนะคะ หลังจากที่มีต้นเล็กๆเกิดขึ้นบริเวณโคนต้นค่ะ และนี่ก็คือการเจริญเติบโตที่กิ๊กคิดว่าไม่น่าจะช้านะคะสำหรับกวักมรกตที่เราปลูกค่ะ ส่วนใบนี้นะคะเกิดจากกิกกี้ฉีดน้ำค่ะทุกคน ฉีดน้ำแบบแรงไปหน่อยค่ะทุกคนทำให้ใบที่เสียบลงไปในกระถางนี้หลุดออกมาค่ะ ก็มาเช็คดูค่ะว่า มีรากเยอะหรือว่ารากพร้อมที่จะเอาไปใส่กระถางใหม่ได้หรือยังนะคะ ก็สำรวจ หลายๆต้นค่ะทุกคน ต้นนี้ก็ตั้งใจว่าจะแยกออกจากต้นแม่นะคะกิกกี้จะยกแบบเป็นต้นแม่ลูกแบบนี้คิดว่าน่าจะทำแบบนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ ยังไม่มีเวลา พอสำหรับการเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็น่าจะประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะคะ และนี่ก็คือกลุ่มต้นแม่ที่กี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ค่อยทักหากิกกี้นะคะ กิกกี้ก็จะสำรวจมาเช็คให้จะพยายามส่งให้เพื่อนให้ได้ครบทุกคนค่ะ และนี่ก็คือต้นที่กิกกี้เตรียมพร้อมจะส่งให้กับคุณวาสนานะคะ กระถางนี้นะคะ เดิมทีเนี่ยกิกกี้ตั้งใจจะทำเป็นต้น ตั้งแม่ค่ะทุกคน และกิกกี้ก็เอาไปวางไว้บริเวณข้างบ้านค่ะ พอ เพื่อนของเราฝากถามว่ามีแบบเป็นก้านไหมนะคะ มีแบบเป็นก้านไหม ส่วนใหญ่เพื่อนก็จะจองไปค่อนข้างที่จะหลายต้นนะคะทุกคน จองไปแล้วก็รับไป ปลูกแล้วนะคะ ส่วนกระถางนี้กิกกี้นับไปได้น่าจะประมาณ ไม่ 21 ใบก็ 22 ใบนี่แหละค่ะทุกคน ต้นนี้นะคะกิกกี้จะ เอาใส่ในกระถางเล็ก เพราะว่ากระถางนี้เป็นกระถางที่ใหญ่มากค่ะทุกคน ใหญ่แล้วก็หนักมากๆ เพราะว่าตั้งใจจะทำเป็นฟอร์มต้นตั้งแม่ค่ะทุกคน กิกกี้ก็ยังไม่ได้วางแผนการขายในช่วงแรกนะคะ ก็กะว่าจะปลูกทำเป็นต้นตั้งแม่เพื่อที่จะให้มีต้นลูกหน่อใหม่หรือว่ายอดใหม่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวกิกกี้จะเช็คต้นนี้ให้เพื่อนของเราให้คุณวาสนาที่อยู่กรุงเทพมหานครนะคะ ที่จะรับต้นนี้ไปค่ะทุกคน กิกกี้จะใส่กระถางที่เล็กลงนะคะ แต่เป็นต้นนี้ต้นเดิมค่ะ เดี๋ยวกิกกี้เช็ครากให้นะคะ ว่ารากเยอะหรือมีต้นใหม่ที่จะเกิดขึ้น ใน กระถางนี้นะคะ นี่คือรากนะคะทุกคน นี่คือรากที่กิกกี้จะส่งให้คุณวาสนานะคะ ตอนนี้น่าจะมี การ เกิดต้นใหม่หรือว่ามียอดใหม่มีหน่อใหม่เนี่ยประมาณ2หน่อนะ ถ้ากิกกี้ เช็คได้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ กิกกี้แบ่งปันในราคา 899 บาทนะคะ ลงคลิปเพื่อนของเราก็สนใจรับเลยค่ะ กิกกี้ก็จะส่งให้ ไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นะคะ น่าจะวันเสาร์นะคะ เพราะว่ากิกกี้มีเวลาเสาร์อาทิตย์นะคะทุกคน ส่วนกลุ่มนี้นะคะ ต้นนี้กระถางนี้กิกกี้ก็ไปเจอ อยู่บริเวณ ข้างๆกับกระถางต้นแม่นะคะ ทุกคน ก็จำไม่ได้ว่า ชำไว้เมื่อ ไหร่นะคะ ส่วนกลุ่มนี้ มาสำรวจอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆของเราสนใจกิกกี้ก็จะแยกไว้นะคะ แยกไว้ว่ากลุ่มไหนเพื่อนจองกิกกี้ก็จะแพ็คให้ในวัน เสาร์นะคะ ก็น่าจะถึงไม่เกินวันจันทร์ค่ะทุกคน ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้ มาเช็ครากเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็เช็คไปรอบหนึ่งนะคะทุกคน แต่วันนี้ลองเช็คดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามีเพื่อนของเราอยากจะได้ไซส์ราคาประมาณนี้นะคะ นี่คือรากนะคะทุกคน ประมาณ2สัปดาห์ถ้ากิกกี้ นับจากวันที่ลงในกระถางนะคะ 2 สัปดาห์ไปก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน 1 2 3 4 5 6 7 8 ใบด่างสวยมากๆเลยค่ะต้นนี้กิกกี้แบ่งปันในราคา 350 บาทนะคะ ใครที่สนใจกวักมรกตด่างต้นนี้ก็ทักมาที่เบอร์ไลน์ได้เลยค่ะ กวักมรกตช่วงนี้เขาบอกเลยค่ะว่ามาแรงจริงๆค่ะทุกคน กิกกี้ต้องมาสำรวจ เพื่อนๆจะสั่งนะคะว่าอยากได้ราคาประมาณนี้ กี่ใบนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อนๆก็ บอกแบบว่ามีไหมพอไหมขอแบ่งปันหน่อย ดังนั้นทำให้เราเนี่ยซึ่งเป็นสายแบ่งปันเนี่ยก็พยายามหา ต้นที่คิดว่าเพื่อนของเราน่าจะเอาไปดูแลต่อได้นะคะ ต้นนี้ยังไม่มีใคร รับไปนะคะทุกคนเพิ่งไปเจอนะคะ ส่วน กระถางนี้นะคะน่าจะมีคนจองแล้วนะคะ เดี๋ยวกิกกี้จะเช็คดูอีกทีนึงว่า อยู่จังหวัดอะไรนะคะ แต่จำได้ว่าต้นไหนเพื่อนจอง แต่จำไม่ได้ว่าจังหวัดไม่ได้นะคะ ดังนั้นเพื่อนๆที่ทักหากิกกี้กิกกี้จะพยายามเดินสำรวจแล้วก็เช็คให้นะคะ ทุกคน อย่างกลุ่มนี้นะคะกิกกี้ก็เพิ่งรดน้ำด้วยการใช้สายยางนี่แหละค่ะทุกคนฉีดแบบว่าแบบให้มันแบบ กระจายนะคะ ปรากฏว่ามาเจอ ใบนี้นะคะ ซึ่งเสียบไว้ในกระถางนี้ค่ะทุกคนกระเด็นเลยค่ะทุกคน <laughs> นี่คือผลของการแบบว่ารดน้ำเวลากลางคืนนะคะ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ดังนั้น ต้นนี้หลุดออกมาแล้วนะคะ ทุกคนรากก็ประมาณนี้ ปกติแล้วเนี่ยเวลากิกกี้ชำเนี่ยกิกกี้ก็ อยาก วางไว้ตรงไหนก็วางนะคะ ทุกคนวางไว้เสียบไว้ จนกระทั่งบางทีเนี่ยก็ลืมค่ะ และกลุ่มนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคนกิกกี้มาวางไว้ ก็ไม่มั่นใจว่ามีรากหรือยังแต่จากการที่ดูนะคะ แล้วก็เช็คเนี่ยก็น่าจะ ประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะทุกคน กลุ่มนี้น่าจะประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ค่อยทักหากิกกี้แล้วกันค่ะ กลุ่มนี้กิกกี้ก็แบ่งปันในราคา 120 บาทรวมส่งนะคะ ใครสนใจอยากได้ใบสวยๆนะคะ จากต้นแม่ ส่วนใบนี้นะคะขอเป็น 129 บาทแล้วกันนะคะ เพราะว่าลักษณะใบเนี่ยนะคะจะมีความแตกต่างนะคะ ก็อาจจะพิเศษหน่อยค่ะ ส่วนกระถางนี้มาเจอ <laughs> อยู่มุมบ้านนะคะ กระถางนี้ 120 นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะกิกกี้ได้มาจากคุณยายในชุมชนค่ะทุกคนคุณยายปลูก ว่านแล้วก็ไม้มงคลค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ มาเห็นต้นนี้กิกกี้ก็โอ้โหทำไมต้นใหญ่เบ้อเร่อเทิ่มเลยค่ะ คุณยายแบบว่าไม่ได้ปลูกแบบบำรุงอะไรนะคะ ทุกคน คุณยายปลูกลงพื้นดิน ดินทั่วๆไปอยู่ข้างๆรั้วบ้านเนี่ยแหละค่ะทุกคน แต่ความสูงแล้วก็ความใหญ่โตอลังการเนี่ย ต้นนี้สูงประมาณ 120 นะคะทุกคน 120 เซนติเมตรค่ะทุกคน ต้นสูงต้นใหญ่ต้นแบบอลังการมากๆค่ะ และแต่ละต้นที่กิกกี้เห็นที่บ้านของคุณยายเยอะมากไซส์นี้เลยนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยกิกกี้ก็มาดูดินปลูกค่ะ คุณยายก็บอกว่าไม่ได้บำรุงอะไรก็ปลูกลงพื้นธรรมดานะคะ ก็ทำให้กิกกี้ต้องเรียนรู้แล้วก็ได้กลับมาด้วยค่ะ